สวัสดีค่ะนักศึกษาพบกับหน่วยที่ 2 แนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนาสำหรับหน่วยที่ 2 นี้นะคะ มีโครงสร้างเนื้อหาอยู่ 4 ส่วนด้วยกัน ตอนที่ 2.1 การสื่อสาร ตอนที่ 2.2 การสื่อสารเพื่อการพัฒนา ตอนที่ 2.3 ทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนายุคคลาสสิก ตอนที่ 2.4 ทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนาภายหลังยุคความทันสมัยเรามาดูตอนที่ 2.1 กันก่อนนะคะ เรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารคือกิจกรรมที่มุ่งสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดระหว่างบุคคลที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นการแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร หรือว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารก็ได้นะคะ โดยเฉพาะยิ่งในยุคสารสนเทศแบบนี้นะคะ ข้อมูลข่าวสารมีความสำคัญ และกระบวนการสื่อสารเน้นเรื่องของปฏิกิริยาตอบกลับ ก็จะมีคำอยู่2คำที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ก็คือคำว่าการสื่อสารระหว่างมนุษย์ และคำว่าสารสนเทศนะคะ การสื่อสารระหว่างมนุษย์ก็คือเป็นกิจกรรมพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะคะ ของคนคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มองค์กร หรือว่าองค์กรหนึ่งองค์กรใดนะคะ มีความสัมพันธ์กับสังคม หรือหลากหลายองค์กรที่มีความสัมพันธ์กับสังคมนะคะ ส่วนคำว่า ข่าวสาร ข่าวสารก็คือเรื่องของสัญลักษณ์ สัญญานะคะ หรือว่ารูปแบบของเนื้อความหรือคำพูดที่เราจะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันค่ะ ในการสื่อสารจะมีเรื่องขององค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ มีนักทฤษฎีหรือว่าคนที่คิดเรื่องแบบจำลองไว้มากมายเลยนะคะ คนแรกอาจารย์ขอให้แนะนำให้รู้จักอริสโตเติล อริสโตเติลนะคะ ได้บอกถึงปัจจัยพื้นฐานสำคัญของการสื่อสารโดย 3 ส่วนนะคะ ก็คือผู้พูด คำพูด และผู้ฟังต่อมาลาสเวลซึ่งเป็นนักรัฐศาสตร์นะคะ ได้ให้แบบจำลองของการสื่อสาร หรือว่าองค์ประกอบของการสื่อสารไว้ที่ 5 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือใครกล่าวอะไร ผ่านช่องทางใดถึงผู้ใด และเกิดผลอย่างไร ซึ่งลาสเวลนะคะ ได้เน้นถึงความสำคัญเรื่องผลสำเร็จของการสื่อสารอย่างมาก เพราะมันจะสะท้อนถึงวิธีการหรือทักษะของผู้ส่งสารค่ะ คนต่อมานะคะ ในสไลด์ที่นักศึกษาได้เห็นนะคะ คือ Shannon กับ Weaver ด้วยความที่ Shannon กับ Weaver นะคะ เป็นนักวิศวกรรมไฟฟ้า เขาก็เลยมองในเรื่องของตัวสัญญาณในการสื่อสารนะคะ นักศึกษาจะเห็นที่สไลด์นะคะ ผู้ส่งสารมีเครื่องส่ง ผู้รับ แล้วก็จุดหมายปลายทาง สิ่งที่ Shannon กับ Weaver เน้นนะคะ ก็คือ noise คือเสียงรบกวนนะคะ สิ่งรบกวนนี่อาจจะเกิดจากเรื่องของเครื่องส่งสัญญาณไม่ดี ไมค์ไม่ดังก็ได้ หรือเกิดจากผู้พูดพูดเสียงเบาไป ห้องกว้างจนเกินไปนะคะ หรือว่ามีเสียงรบกวนภายนอกอื่นๆ ในขณะที่องค์ประกอบของการสื่อสารที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะ คือของเบอร์โล เบอร์โลนี่นิยมใช้กันมากนะคะ ที่เราพูดคำว่า SMCR S ก็คือผู้ส่งสารนะคะ M ก็คือสาร C ก็คือช่องทาง R ก็คือผู้รับสารนะคะ ของเบอร์โลเน้นว่าผู้ส่งสารและผู้รับสารจะต้องมีทักษะในการสื่อสาร มีทัศนคติ ความรู้ระบบสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ที่ใกล้เคียงกันหรือว่าเหมือนกันนะคะ จะทำให้ประสบความสำเร็จในการสื่อสาร แต่ถ้าเกิดว่าผู้ส่งสารและผู้รับสารเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีทักษะในการสื่อสารแตกต่างกัน เช่น เวลาคุณหมอเนี่ยจะลงพื้นที่ในการตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านในชุมชน คุณหมอก็ต้องเลือกที่จะไม่พูดภาษาที่เป็นภาษาของหมอหรือว่าภาษาที่เข้าใจยาก แต่คุณหมอก็ต้องเลือกพูดกับชาวบ้านด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายๆ อธิบายเรื่องของการรักษาหรือว่าการดูแลตนอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ผู้รับสารเนี่ยสามารถเข้าใจเนื้อหาในการสื่อสารได้นะคะ เรื่องของวัฒนธรรมก็มีผลนะคะ ระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารนะคะ วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ความเชื่อประเพณีที่แตกต่างกัน ก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพของการสื่อสารด้วยนะคะ อาจารย์ขอสรุปองค์ประกอบของการสื่อสาร ซึ่งประกอบด้วย 6 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือส่วนของผู้ส่งสารนะคะ ส่วนที่2คือสาร สารก็คือความคิดหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการสื่อไปให้ผู้รับสารนะคะ แล้วก็สื่ออาจจะเป็นทั้งสื่อดั้งเดิมนะคะ หรือว่าสื่อสมัยใหม่ เป็นสื่อบุคคล วิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ หรือว่าเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆ ผู้รับสารก็คือผู้รับข้อมูลข่าวสารผลของการสื่อสาร ผลของการสื่อสารมี2ระดับนะคะ คือผลของการสื่อสารระดับบุคคล แล้วก็ระดับส่วนรวม ถ้าเป็นระดับบุคคลก็จะเป็นผลของการสื่อสารที่ให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ เปลี่ยนแปลงทัศนคติ ไปจนถึงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลของการสื่อสารแบบสังคมนะคะ ก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมของสังคมส่วนใหญ่ แล้วก็สุดท้ายขององค์ประกอบคือปฏิกิริยาตอบกลับนะคะ ปฏิกิริยาตอบกลับนะ มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะ เราดูได้จากอะไรล่ะ เราดูได้จากร่างของกิริยาท่าทางนะคะ ของผู้รับสาร หรือว่าดูได้จากข้อมูลที่เขาตอบกลับมายังผู้ส่งสาร เมื่อเรารู้เรื่องขององค์ประกอบของการสื่อสารแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าหน้าที่ของการสื่อสารนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง นักทฤษฎีนะคะสองท่านได้กล่าวถึงหน้าที่ของการสื่อสารไว้นะคะลาสเวลได้บอกว่าหน้าที่ของหลักของการสื่อสารในสังคมเนี่ยนะคะ ประกอบด้วย3ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือสังเกตการรายงานสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ข้อที่2 ประสานส่วนต่างๆของสังคมให้เข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้ และ4 คือการถ่ายทอดทางสังคม ซึ่งก็ใกล้เคียงนะคะกับชาอาไรฟ์แต่ชาอาไรฟ์เพิ่มมาส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของหน้าที่ในการให้ความบันเทิงนะ ทีนี้เรามาดูของชาอัลไลท์นะคะที่บอกไว้ว่าหน้าที่หลักของการสื่อสารในสังคมประกอบด้วย4ด้านคือหน้าที่ด้านของข่าวสารนะคะก็เป็นแบบเดียวกันกับของลัสเวลนะหน้าที่ด้านของความเห็นหรือการชักจูงใจนะคะอันนี้ก็เน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทัศนคติความรู้และพฤติกรรมต่างๆอันที่3หน้าที่ในการให้สาระความรู้นะคะการศึกษาแล้วก็4คือหน้าที่ในเรื่องของการให้ความบันเทิง ในตอนที่ 2.2 คือเรื่องของการสื่อสารเพื่อการพัฒนา เขาบอกว่าการสื่อสารทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าเป็นการสื่อสารโดยตรง หรือการสื่อสารโดยอ้อม หรือว่าการสื่อสารมวลชนนะ ทุกอย่างเนี่ยนะคะ เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนา หรือว่าใช้เป็นส่วนสำคัญในการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตลอดทั้งสิ้นนะคะ เพราะนั้นเราจะมาดูกันก่อนนะคะ ว่าการสื่อสารเพื่อการพัฒนาเนี่ยมันถือกำเนิดมาได้อย่างไร มันถือมากำเนิดมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1960 นะคะ ในไม่ว่าจะเป็นในเอเชีย ในลาติน ในอเมริกานะคะ ที่มีเรื่องของการสนับสนุนบทบาทนะคะ ของสื่อหรือว่ากลยุทธ์ของสื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนานะคะ ทีนี้เรามาดูคือเขาบอกว่าหน้าที่ของการสื่อสารเพื่อการพัฒนาเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักสำคัญก็คือ มีส่วนในการให้เป็นทฤษฎีหรือว่ามีกลยุทธ์เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้เรื่องของการพัฒนาเราต้องดูก่อนนะคะ ว่ากลยุทธ์ในการสื่อสารต้องคิดให้หนักเลยว่าคนที่มีวัฒนธรรม สังคมที่แตกต่างกันนะคะ ความต้องการที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะใช้รูปแบบของการสื่อสารที่ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นก็จะเน้นหนักว่าการสื่อสารเพื่อการพัฒนาก็ต้องมีการนำกลยุทธ์นะคะ มีการวางแผนกลยุทธ์ของการสื่อสารมาใช้เพื่อที่จะนำไปสู่ในการพัฒนา ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการสื่อสารเพื่อการพัฒนาเนี่ยมันมีวิวัฒนาการใน7สายด้วยกันนะคะ ในสายแรกก็คือสายโครงสร้างพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ในสายนี้นะคะก็เน้นในการศึกษาเรื่องของแนวคิดกลยุทธ์แล้วก็บูรณาการการสื่อสารให้เข้าด้วยกันในสายของการส่งเสริมก็เน้นเรื่องการส่งเสริมกลยุทธ์นะคะ โดยการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่านสื่อบุคคลสื่อวิทยุหรือระบบการส่งเสริมต่างๆ เพื่อให้คนน่ะได้รับรู้ข่าวสารเนี่ยก็ทำให้เกิดการพัฒนาขึ้น สายที่3เป็นการสื่อสารโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนา ซึ่งสายนี้เป็นที่นิยมกันในทั่วโลกนะคะ ก็เน้นว่าให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาแล้วก็อยู่ในกระบวนการของการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของการกำหนดปัญหาการวางแผนการรับผลประโยชน์และก็การประเมินผลร่วมกัน สายที่4นะคะ เป็นการสื่อสารในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารสุขภาพนะคะ แล้วก็เน้นที่การให้ความรู้แรงจูงใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สู่การพัฒนาที่สมบูรณ์ สายที่ 5 นะคะ เป็นเรื่องของการตลาดเพื่อสังคม แล้วก็จะได้ยินคำว่า CSR CSV นะคะ ที่ประกอบด้วยคำว่า CSR ความรับผิดชอบต่อสังคม CSV ซึ่งเป็นแนวคิดในการทำธุรกิจให้สอดคล้องกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือว่าสอดคล้องกับสังคม ก็คือจะเน้นเป้าหมายในการพัฒนาให้บริษัทเนี่ยค่ะพัฒนาในรูปแบบต่างๆ คือพัฒนาสังคมในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็สายที่ 7 นะ ก็คือในยุคปัจจุบันที่เขาเรียกว่า ICT หรือว่าเทคโนโลยีการสื่อสารที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้มาเป็นส่วนหนึ่งหรือผสมผสานเข้ามาสู่การพัฒนาในยุคปัจจุบันก็คือให้ประชาชนเนี่ยค่ะเข้าถึงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศได้นะคะ ตอนที่ 2.3 นะคะ เป็นเรื่องของทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนายุคคลาสสิกทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนายุคคลาสสิกเนี่ยนะคะ ให้นักศึกษาจำไว้เลยค่ะว่าทฤษฎีนี้เขาบอกว่าเน้นเลยว่าคนที่จะทันสมัยได้เนี่ยนะคะ หรือว่าจะพัฒนาได้เนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยเป็นตัวหลักหรือมีอิทธิพลสำคัญต่อการพัฒนาของคนแล้วก็ของประเทศนะคะ โดยนักทฤษฎีนะในเรื่องนักทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนายุคคลาสสิกนะคะ ที่ดังๆสำคัญนะคะอาจารย์ขอนำเสนออยู่ 3 ท่านด้วยกันนะ คนแรกเลยนะคะ คือทฤษฎีของ Daniel Lerner นะคะ แนว เลอร์เนอร์เนี่ยนะคะ ได้บอกว่าสื่อมวลชนเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าสื่อมวลชนเนี่ยมีส่วนในการพัฒนาใน 2 ระดับนะคะ ระดับแรกคือระดับของสังคม แล้วก็ ระดับของบุคคล ระดับของสังคมเนี่ยเลอร์เนอร์บอกว่าเป็นการ พัฒนาประเทศแต่แล้วก็ส่วนที่2คือระดับบุคคลคือทำให้คนเนี่ยเกิดความทันสมัยนะคะ ประเด็นสำคัญของเลอร์เนอร์ก็เลยบอกว่าการพัฒนาระบบการสื่อสารเนี่ยต้องควบคู่ไปกับระบบของสังคมนะคะ คือมันมีความสัมพันธ์กันเพราะระบบสังคมเศรษฐกิจการเมืองต่างๆเนี่ยมันสัมพันธ์กันเพราะเราก็ต้อง พัฒนาควบคู่กันไป การสื่อสารก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ ในการช่วยชี้วัดหรือว่าเป็นตัวแทนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของระบบสังคมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาด้านของเศรษฐกิจสังคม การเมืองนะคะ หรือวัฒนธรรมคนที่2นะคะก็คือโรเจอร์เนี่ยนะคะได้พูดถึงเรื่องของทฤษฎีการเผยแพร่นวัตกรรม หรือที่เรียกว่า diffusion innovation นะคะ diffusion of innovation ซึ่งโรเจอร์เนี่ยนะคะได้รับการยอมรับมากในโลก แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังมีคนเอาทฤษฎีโรเจอร์มาใช้พูดถึงในเรื่องของการพัฒนาต่างๆ ทีนี้การพัฒนาของโรเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นการพัฒนาที่แพร่กระจายให้เกิดความรู้ความเข้าใจ โดยต้องมีระยะเวลาหรือว่าอาศัยเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บคนจะเปลี่ยนแปลงได้นะ เวลาคนเราจะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอะไรเนี่ย เราก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ทีนี้กระบวนการในการรับนวัตกรรมของโรเจอร์เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าประกอบด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกันนะ ขั้นแรกก็คือขั้นของการตระหนักนะ ก็คือตระหนักถึงแนวคิดนะคะ หรือว่ากระตุ้นหรือว่าไปหาข้อมูลถึงแนวคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ ขั้นที่2คือความสนใจนะ ความสนใจอันนี้นะคะ เราทำยังไงให้คนเกิดความสนใจ โรเจอร์ก็บอกว่าเราต้องทำเรียกว่าทำการโน้มน้าวใจให้เขาสนใจนะคะ ขั้นที่3คือขั้นของการประเมินผลนะ ประเมินผลก็เป็นการรวบรวมนะเนี่ยแหละค่ะว่าใน สมองของเราเนี่ยประเมินผลว่าเราจะรับหรือไม่รับนวัตกรรมใหม่นะคะ แล้วก็ขั้นของการทดลองใช้นะ ก็คือดูซิขั้นนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ไปเป็นการเอารับนวัตกรรมมาใช้กับตัวเรานะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือขั้นของการยอมรับนะคะ ซึ่งอาจารย์ขอยกตัวอย่างเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ เช่นเวลาเราบอกว่ารัฐบาล มีการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ความรู้ของกับเรานะ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ใช่ไหมคะ พอเราฉีดวัคซีนเราก็ต้องหาข้อมูลก่อน ขั้นแรกคือขั้นตระหนักในการหาข้อมูลความรู้ เอ๊ะ เราจะฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง เขามีขั้นตอนในการผลิตยังไงนะคะ เขาบอกขั้นนี้เป็นขั้นที่เราต้องบอกวิธีการนะคะ ให้เขาเรียนรู้ให้ได้ว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะขั้นความสนใจคือขั้นของการโน้มน้าวนะคะ เราก็ต้องบอกข้อดีของการฉีดวัคซีนว่าเราฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรบ้าง แล้วก็ขั้นประเมินผลเรา ก็ลุกขึ้นไปฉีดวัคซีนตามที่ต่างๆ ก็ขั้นที่4คือขั้นทดลอง หรือการนำไปใช้ก็คือเราได้ฉีดวัคซีนแล้วก็เกิดการยอมรับแล้วก็การยืนยันก็ไปฉีดเข็มที่2นะคะนี่เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ทีนี้ในกระบวนการรับนวัตกรรมของโรเจอร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีกลุ่มผู้รับอยู่ 5 กลุ่มดูนะคะว่านักศึกษาเป็นกลุ่มไหน กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้รับข้อมูลข่าวสารหรือรับนวัตกรรมนะคะ ให้กับก่อนผู้อื่นเลยมี 2% นะคะ เขาบอกว่าเป็น 2% กลุ่มที่2นะคะ เป็นผู้รับสิ่งใหม่ๆเร็วนะคะ มีประมาณ 13.5% กลุ่มที่3 เป็นกลุ่มผู้รับสื่อใหม่นะคะ ในระดับที่มากนะ ก็เป็น 34% นะคะ กลุ่มที่4 เป็นกลุ่มผู้ที่รับนวัตกรรมใหม่ๆ 4% นะคะ แล้วกลุ่มที่5 เป็นกลุ่มล้าหลังเลย มีทั้งหมด 16% นักศึกษาจะได้เห็นจากสไลด์นะคะ ว่ากลุ่มของผู้รับนวัตกรรมนะคะ 5 กลุ่มเนี่ยจะเป็นรูปแบบระฆังโค้งคว่ำนะคะ ทีนี้คำว่านวัตกรรมล่ะมันคืออะไรนะ อาจารย์พูดมาว่าการเผยแพร่นวัตกรรมเราก็ต้องมาดูสิคะว่านวัตกรรมคืออะไร นวัตกรรมก็คือความคิดการปฏิบัติหรือวัตถุนะคะ หรือสิ่งใหม่หรือสิ่งที่คนมองว่ามันเป็นสิ่งใหม่เนี่ยนะคะ เขาถึงได้เรียกว่านวัตกรรม ต่อมานะคะเรามาดูนักทฤษฎีคนที่3นะคะในเรื่องของทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนายุคคลาสสิกนะคะก็คือเรื่องของทฤษฎีการกำหนดวาระนะคะทฤษฎีการกำหนดวาระเนี่ยเป็นทฤษฎีของการสื่อสารทางการเมืองนะคะที่เอามาใช้หรือว่าเข้ามาใช้ในการสื่อสารทางการเมืองทฤษฎีการกำหนดวาระข่าวสารเนี่ยนะคะก็บอกว่า นักสื่อสารมวลชนเนี่ยนะคะหรือว่านักข่าวเนี่ยนะคะมีหน้าที่ในการ กำหนดข่าวสารนะแล้วก็เอาข่าวสารหรือว่าเลือกประเด็นข่าวสารที่คิดว่าสำคัญนะคะเข้ามาเผยแพร่ให้ประชาชนกลายเป็นประเด็นหลักสำคัญนะคะที่พูดกันในสังคมเพราะนั้นสื่อสารมวลชนอาจจะเปรียบคล้ายๆกับว่าเวลาเราเข้าห้องประชุมนะคะนักสื่อสารมวลชนก็เลือกวาระการประชุมที่จะต้องการให้ผู้ที่เป็นประชาชนทั่วไปรับสารก็คือผู้เข้ารับการประชุมเนี่ยต้องการให้รู้เรื่องอะไรก็กำหนดประเด็นหรือเนื้อหาในการประชุมนะคะก็ถ่ายทอดข้อมูลการประชุมเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าให้เกิดการพูดถึงนะคะในเนื้อหาที่ต้องการสื่อสารเช่นเดียวกับสื่อมวลชนนะคะก็เลือกที่จะนำเสนอเนื้อหาข่าวสารให้กับประชาชนรับทราบแล้วก็เป็นประเด็นที่พูดถึงในสังคมค่ะ ตอนที่ 2.4 นะคะอาจารย์ขอพานักศึกษาไปสู่เรื่องของทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนาภายหลังยุคความทันสมัยนะคะ ทฤษฎีนี้นะคะมีประเด็นหลักหรือว่าแกนหลักก็คือเขาบอกว่าสื่อมวลชนเนี่ยนะอาจจะไม่ได้มีผลต่อการพัฒนาทั้งหมดแต่ว่าการพัฒนาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคนหรือประชาชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการสื่อสารเพราะนั้นทฤษฎีในช่วงหลังยุคความทันสมัยนะคะก็จะมองว่าการสื่อสารเพื่อการพัฒนาเนี่ยจะต้องให้คนนะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะแล้วเรามาดูนะคะว่าทฤษฎีสำคัญในช่วงนี้มีอะไรบ้างอันที่1นะคะคือทฤษฎีการพัฒนาแบบพึ่งพาทฤษฎีนี้นะคะเกิดขึ้นในประเทศโลกที่3นะคะที่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาไม่ได้เป็นไปตามแบบของตะวันตกทั้งหมดนะแต่การพัฒนาต้องขึ้นอยู่กับความหลากหลายทางวัฒนธรรมความต้องการ เชื้อชาตินะคะหรือว่าเป็นเรื่องของความสำคัญในการพัฒนาของแต่ละประเทศที่มันแตกต่างกันเพราะนั้นทฤษฎีนี้ก็เลยมองว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมการพัฒนามันจะจึงต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นพหุอะค่ะเป็นการพัฒนาที่มีความหลากหลายควบคู่กันไปทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรมสารสนเทศการสื่อสารการศึกษาก็คือพัฒนาควบคู่กันไปไม่ได้พัฒนาไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็พัฒนาตามความต้องการของประชาชนในประเทศตามความแตกต่างของวัฒนธรรมของประเพณีของสังคมในแต่ละประเทศนะคะ ต่อมานะคะ ในยุคของความทันสมัยของการสื่อสารในการพัฒนา ก็จะมีทฤษฎีตัวหนึ่งที่ปัจจุบันนะคะ นิยมใช้กันมากในโลกนี้นะคะ ก็คือทฤษฎีการสื่อสารแบบมีส่วนร่วมนะคะ หรือทฤษฎีการมีส่วนร่วมทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนานะ ทฤษฎีนี้ค่ะได้ก่อเกิดมาจากพัฒนามาจากสิทธิ์ในการสื่อสาร สิทธิ์ในการรับรู้ของคนนะคะ แล้วก็สิทธิ์เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของมนุษยชน เพราะนั้นประเด็นหลักก็คือของทฤษฎีนี้นะคะ ก็คือประชาชนเนี่ยเป็นหัวใจหลักของกระบวนการสื่อสารในการพัฒนา ที่จะเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนของการวางแผน ขั้นตอนของการปฏิบัตินะคะ เพราะนั้นในแต่ละขั้นตอนเนี่ยประชาชนก็ต้องเข้ามาร่วมกันวางแผน ร่วมกันปฏิบัติ ร่วมกันประเมินผล ร่วมกันรับผลประโยชน์นะคะ เน้นตามหลักการพัฒนาแบบในระบอบของประชาธิปไตย โดยการสื่อสารกับประชาชนในฐานะที่ประชาชนเนี่ยเป็นพลเมืองและของประเทศ แล้วโดยการเปิดโอกาสให้เข้ามามีส่วนร่วมทุกขั้นตอนในการสื่อสาร ซึ่งยูเนสโกนะคะแต่ก็ได้บอกไว้ว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยนะคะเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยของการสื่อสารแบบสองทางก็คือมีปฏิกิริยาตอบกลับนะคะ ระหว่างอาจจะเป็นภาครัฐกับประชาชนในชุมชนนะคะ หรือว่าผู้นำสังคม ผู้นำชุมชนนะคะ ที่ก็ต้องการพัฒนาก็จะมีการสื่อสารกับประชาชนในชุมชนตอบกลับไปตอบกลับมานะคะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาร่วมกัน แล้วก็เกิดการพัฒนาที่อยู่ภายใต้ของความเป็นประชาธิปไตยนะคะ โดยที่มีรูปแบบของการสื่อสารอาจจะเป็นแนวระนาบนะคะ ที่แตกต่างจากการสื่อสารในรูปแบบอื่นๆ อันที่3นะคะคือทฤษฎีการหลอมรวมกันของการสื่อสารนะคะ ทฤษฎีการหลอมรวมกันของการสื่อสารนะคะ ก็เน้นบอกว่าทฤษฎีนี้นะคะ เน้นว่าเราจะสามารถพัฒนาได้เนี่ย เราต้องมีการสื่อสารที่สร้างความเข้าใจนะคะ การสื่อสารที่สร้างความเข้าใจกันได้เนี่ย จะต้องเกิดจากการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างซึ่งกันและกันนะคะ แล้วในการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่ามีการตีความนะคะ หรือว่าการให้ความหมายที่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการตีความการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร การตีความการให้ความหมายที่เหมือนกันเนี่ยก็นำไปสู่ประสิทธิภาพในการสื่อสารเพื่อที่จะพัฒนาร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกทฤษฎีเนี่ยถ้าเราสื่อสารแล้วแบบไม่เข้าใจร่วมกันนะคะ ก็อาจ จะเกิดเขาเรียกว่าเกิดความขัดแย้งขึ้นมาก็ได้นะคะ โดยกระบวนของการสร้างความเข้าใจเนี่ย ต้องเน้นให้เนื้อหานะคะที่มันสอดคล้องกันแล้วก็ให้ผู้รับสารเนี่ยมีความเข้าใจมากๆขึ้นเนี่ยเพราะนั้นกระบวนการสื่อสารแบบนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวหรือว่าในระยะสั้นนะคะเขาบอกว่าในทฤษฎีของการหลอมรวมกันของการสื่อสารนะคะอาจจะมีการสื่อสารเนี่ยแบบในเรื่องเดียวกันเนี่ยหลายๆครั้งหรือใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นร่วมกันค่ะ ที่เราลองมาดูกันนะคะนักศึกษาว่าแบบทดสอบนะเรามารู้เรื่องของทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนาแล้วเนี่ยเราลองมาทำแบบทดสอบกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะแบบทดสอบข้อที่1นะคะข้อใดคือความหมายของการสื่อสารที่ถูกต้องที่สุดข้อกอไก่เป็นหน้าที่ที่ผู้ส่งสารต้องสื่อสารอย่างเดียวข้อขอไข่การสื่อสารที่มีปฏิกิริยาตอบกลับแสดงว่าล้มเหลวข้อคอควายเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ในการแบ่งปันข่าวสารระหว่างกันข้ององูการสื่อสารคือหน้าที่ของสื่อมวลชน ข้อนี้ตอบข้ออะไรคะตอบข้อคอควายนะคะคือเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ในการแบ่งปัน ข่าวสารระหว่างกันนะคะต่อมาดูข้อที่2กันเลยนะคะข้อที่2องค์ประกอบการสื่อสารนะคะประกอบด้วยอะไรบ้างมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะ กอไก่นะคะผู้ส่งสารสารสื่อผู้รับสารผลของการสื่อสาร ข้อขอไข่ผู้ส่งสารสารสื่อผู้รับสารผลการสื่อสารและปฏิกิริยาตอบกลับ ข้อคอควายผู้ส่งสารสารสื่อผู้รับสารข้ององูผู้ส่งสารสารสื่อผู้รับสารปฏิกิริยาป้อนกลับ องค์ประกอบของการสื่อสารถ้าจำได้นะคะที่อาจารย์ได้บรรยายไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะองค์ประกอบของการสื่อสารมี6องค์ประกอบด้วยกันนะคะเพราะนั้นตอบข้อขอไข่คือมีผู้ส่งสารนะคะมีสารมีสื่อมีผู้รับสารมีผลของการสื่อสารและมีปฏิกิริยาตอบกลับอาจารย์ขอเน้นอีกนิดนึงนะคะว่าผลของการสื่อสารเนี่ยมีทั้งผลที่เกิดขึ้นในระดับบุคคลที่ทำให้เกิดอะไรคะทัศนคติความรู้พฤติกรรมจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ผลของการสื่อสารในระดับสังคมก็คืออะไรคะมองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยรวมของสังคมนะคะหรือว่าผลกระทบหรือว่าสิ่งที่เกิดพูดถึงในสังคมนะส่วนเรื่องของปฏิกิริยาป้อนกลับนะคะเรา เป็นผู้ส่งสารแล้วก็หวังแหละว่าจะปฏิกิริยาตอบกลับเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นผลบวกนะแต่จริงๆแล้วปฏิกิริยาอาจจะเป็นผลบวกก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผลลบก็ได้นะเราก็ดูจากกิริยาท่าทางนะคะคำพูดในการตอบกลับหรือว่าข่าวสารที่ตอบกลับมาหาเรานะคะเรามาดูข้อที่3กันต่อเลยค่ะข้อที่3นะคะข้อใดไม่ใช่หน้าที่ที่สำคัญของการสื่อสารในสังคมตามแนวคิดของลาสเวลไม่ใช่นะคะข้อนี้นะเรามาดู ข้อกอไก่ก่อนนะคะหน้าที่ด้านข่าวสารนะคะ ข้อขอไข่ค่ะประสานส่วนต่างๆในสังคมข้อคอควายถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมข้ององูหน้าที่ด้านของความบันเทิง ตามแนวคิดของลาสเวลนะคะก็จะต้องตอบด้วย ข้ององูค่ะหน้าที่ด้านของความบันเทิงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ถามว่าข้อหน้าที่สำคัญของการสื่อสารในสังคมตามแนวคิดของชาไลท์นะคะชาไลท์เขาบอกไว้4ส่วนด้วยกันนะคะก็คือหน้าที่ด้านของข่าวสารหน้าที่ด้านให้ของความเห็นหรือชักจูงนะคะหน้าที่ด้านสาระความรู้หรือการศึกษาแล้วก็หน้าที่ด้านความบันเทิงนะคะเพราะนั้นลาสเวลนะบอกไว้3ส่วนด้วยกันนะคะ3บทบาทด้วยกันส่วนชาวไลท์ก็คือ4บทบาทของหน้าที่ของการสื่อสารในสังคมนะคะนี่เรามาต่อข้อที่4กันเลยค่ะข้อใดคือกระบวนการรับนวัตกรรมตามแนวคิดทฤษฎีการแพร่กระจายนวัตกรรมกไก่ตระหนักสนใจประเมินผลทดลองขอไข่สนใจทดลองยอมรับนวัตกรรมสนใจประเมินผลทดลองและยอมรับนวัตกรรมข้ององูนะคะตระหนักสนใจประเมินผลขั้นการทดลองและขั้นยอมรับนวัตกรรมข้อที่4นี้ตอบอะไรคะตอบข้ององูนะเพราะอาจารย์บอกไปแล้วนะคะที่บรรยายไปก่อนหน้านี้นะคะว่าตามทฤษฎีการแพร่นวัตกรรมของโรเจอร์นะคะก็จะมีกระบวนการอยู่ทั้งหมด5ขั้นตอนนะคะคือขั้นตอนของการตระหนักขั้นของความให้ความสนใจขั้นของการประเมินผลขั้นของการทดลองและขั้นของการยอมรับนวัตกรรมค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ5เลยนะคะข้อ5คือข้อใดคือแนวคิดหลักของทฤษฎีการมีส่วนร่วมทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนานะคะ มาดูช้อยนะคะกไก่สื่อมวลชนมีผลต่อการพัฒนา ขอไก่การพัฒนาเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมคอควายการพัฒนาตามประเทศที่เจริญแล้วข้ององูรัฐเป็นผู้ดำเนินการเพียงอย่างเดียวถ้าตามแนวคิดหลักของทฤษฎีการมีส่วนร่วมการสื่อสารเพื่อการพัฒนาจะต้องตอบด้วยข้อ ขอไข่นะคะก็คือการพัฒนาเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะก็เหมือนที่อาจารย์ได้บรรยายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนาในยุคคลาสสิกเนี่ยเขาก็บอกว่าเน้นหนักนะคะมีประเด็นหลักก็คือเน้นที่ว่าสื่อมวลชนเนี่ยมีอิทธิพลนะแล้วก็มีผลอย่างมากนะต่อการสื่อสารนะคะหรือว่าต่อการพัฒนาต่อการสื่อสารเพื่อการพัฒนาในขณะที่ทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนาภายหลังยุคความทันสมัยนะคะเขาก็บอกว่ายุคนี้เน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาด้วยนะคะซึ่งก็แตกต่างกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารเพื่อการพัฒนานะคะในบทที่2ค่ะสำหรับในวันนี้ขอขอบคุณนะคะและสวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ